เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่รายการ prom castgame นะครับ อยู่กับผมพร้อม และตอนนี้ท่านกำลังรับชมเกม Minecraft Pocket Edition Alpha ตัวเต็ม ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง ใช่ไหม โอเค ไม่รู้แหละ แต่ตอนนี้นะท่านกำลังรับชมในโปรเจกต์นะ Mod Survival นั่นเองนะครับผม โอเค mod ตอนแรกที่เห็นได้ชัดตั้งแต่เมื่อกี้นี้นะ ก็จะเป็น mod Achievement Mod นะครับผม อืม อันนี้ผมได้ไหมยัง น่าจะได้แล้วแหละ โอเคนะ เป็น mod Achievement นะ mod ต่อไปก็คือนี่ครับ mod ม้าครับผม ต่อไปก็เป็น mod สองมือนะครับ ก็จะมี mod ไฟฉายนะครับ แล้วก็มีอีกหลาย mod นะครับผมที่ผมลงมา เป็น mod Wither mod นะครับ หรือไม่ก็จะเป็น mod อะไรต่างๆนานานะครับผม โอเค เมื่อกี้นับอะไรนิดหน่อยนะครับผม เอ้ย โอเค Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง เอ้ย ศูนย์จุดสิบสองจุดสอง นะผมลืมไป โทษนะ ผมเล่นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสองจุดสอง นะครับผม โอเค ตัดไม้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ทำอะไรแถวนี้ไปก่อนนะครับ นี่แล้วก็มี mod redstone นะผม อืม เอากดผิด อืม รู้สึกว่าจะลง mod ดี เอ็น ไว้ด้วยนะครับ โอเค ก่อนต้องใส่เสียงเพลงไว้นะสำหรับไอ้อะไรนะ Minecraft เกมนะครับผม เพราะผมจะมีช่วงที่เงียบบ่อยหน่อยนะ หรือหรือไม่ก็ไม่ใส่นะผม รู้สึกว่าเราสามารถลอยบนอากาศได้ไหมเนี่ย เป็นเพียงแค่ความรู้สึกนะ โอเค จะ นี่จะไม่มีการตัดอะไรทั้งนั้นนะผม แบตสองเปอร์เซ็นต์ ขุดหินก่อนนะครับ ขุดหินทำเตาเผา แล้วก็ทำถ่าน นี่คือสูตรแรกในการเล่น Minecraft ของผมนะ อืม โอเค โอเค ไปครับขึ้นบนครับ ทำไมต้องขุดสองรูด้วยผมลงไม่ได้อะ ไม่เป็นไรนะผม ทำเผาไว้นะ โอเคเดี๋ยวต้องตัดไม้เพิ่ม กลัวแบตหมดก่อนนะเนี่ย ใช่ชาร์จมันก็ไม่เข้าอยู่ดีนะเครื่องนี้ ดูท่าจะเริ่มไปแล้ว ตัดไม้นะครับผม ตัดไม้ โอเคผมมาอันนี้ก็มาต้อนรับเปิดโปรเจกต์ใน part ศูนย์นี่เลย อืมก็จะระบุไว้นะว่าโปรเจกต์นี้มีตัวตนนะครับผม ก็เป็นคลิปสั้นๆนะก็อืมลักษณะแบบนะครับผม ก็ จะระบุนี่โปรเจกต์นี้ไว้ให้นะว่าโปรเจกต์นี้มีตัวตนแล้วนะครับสำหรับใครนะพี่อยากอยากให้ผมเล่นแบบจริงจังนะครับก็สามารถบอกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage หรือว่า ในคอมเมนต์นะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับผมกับรายการ prom castgame นะก็ต้องขอลาไปก่อนครับ โอเคยังไงก็สวัสดีครับ ดี